นี่ก็ใช่พระรูปร.9สยาม ชุดนี้ราคาแพงนะมีอยู่ด้วยกัน10ดวง นะครับ นี่ก็ใช่นะ พระรูปสยามนะครับ อันนี้ราคาแพงนะชุดแก้ไขนะครับ นี่ก็ใช่พระรูปร.9ไทยแลนด์ นะครับมีครบชุดมี14ดวงนะ ราคาอยู่ประมาณนะอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นบาทนะครับชุดนี้ มี14ดวงด้วยกัน นี่ก็ใช่พระรูปร.9ไทยแลนด์นะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ รูปนี้ก็ใช่ครับนะฮะ นะครับ เมื่อพิมพ์ที่ประเทศอังกฤษนะ 2494 ถึง 2503 พระรูปร.9พระพักข้างนะอันนี้ก็ใช่นะพิมพ์ที่ประเทศอังกฤษ นะครับ ครบชุดมี18ดวงนะ พิมพ์เมื่อพประเทศอังกฤษพ.ศ. 2104 ถึง 2111 นะครับทั้งหมดมี18ดวงด้วยกัน นะครับ พระพักข้างนะครับ พระรูปร.9นี่ก็ใช่ นะครับ อันนี้พระพักตรงนะครับนะ ออกเมื่อพ.ศ. 2106 ถึง 2514 พิมพ์ที่ประเทศญี่ปุ่น ครบชุดมี19ดวงนะครับ อันนี้ราคาแพงนะชุดนี้นะครับไม่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นบาท นะครับครบชุดนะ19ดวง นะครับ พระรูปร.9นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ ครับเก็บกันให้ดีฮะนะครับ ราคาแพงนะครับนะฮะสแตมป์เก่าหายาก นะครับผมบอกเลยนะครับ โดยเฉพาะรูปนี้นะครับนะฮะ พระพักตรงนะครับ อันนี้ก็ใช่ อันนี้พระรูปร.9นะชุดที่5นะครับนะประเทศญี่ปุ่น ครบชุดมี17ดวงด้วยกัน ดวงนี้นะดวงที่5นี่ชุดแก้ไขนะราคาประเมินนะ ดวงละ 359,900 บาทนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับของประเทศอังกฤษนะครับ พิมพ์ที่ประเทศอังกฤษนะครับนะ ครับ ชุดที่7นะครับ พิมพ์ที่ประเทศฮอลแลนด์นะครับ รูปร.9ชุดที่7นะครับ พิมพ์ที่ประเทศฮอลแลนด์นะครับ อันนี้ก็เมื่อวันที่5 ธันวาคมพิมพ์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับนะ พระรูปร.9นะครับ ราคาแพงนะครับนะผมบอกไว้เลยเก็บให้ดีนะครับ ยิ่งอนาคตนะฮะราคายิ่งแพงขึ้นนะฮะเวลานี้ก็หากันไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ออกเมื่อวันที่5 ธันวาคม 2526นะครับ มีราคา นะครับ หาดูให้ดีนะครับ ชุดนี้ราคาแพงหายากนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับนะพิมพ์ที่ออสเตรเลียวันออกเมื่อวันที่19 มิถุนายน 2530นะครับ อันนี้ก็ออกเมื่อวันที่4 ตุลาคม 2530 พิมพ์แก้ไขนะเป็นราคา2 บาท นี่ก็ใช่นะครับ อันนี้ก็ใช่นะพิมพ์ที่ประเทศญี่ปุ่นครบชุดมี30 ดวงนะครับนะครับมี30 ดวง ราคาก็เกือบหมื่นนะครับนะชุดนี้นะครับนะออกเมื่อ 2132 เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม นะครับ ใครมีสะสมนะครับนะครับพิมพ์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครบชุดมี30 ดวงด้วยกัน นะครับ พระรูปร.9ทุกรูปทุกแบบนะฮะราคาแพงหมดนะครับณเวลานี้ เก็บกันดีนะครับ จะดู3 บาท2 บาท5 บาทก็มีราคาทั้งนั้นแหละครับ นะครับเพราะเป็นสแตมป์ที่หายาก นะฮะ ชุดที่8นี้นะครับนะฮะ พิมพ์ที่ประเทศญี่ปุ่นครบชุดมี30 ดวง ขายกันท้องตลาดก็เป็นหมื่นนะครับนะครบชุดนะครับนะครับ หากันดีเก็บกันให้ดีสะสมนะครับ มันมีคุณค่ามีราคานะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานดูนะครับ อันนี้นะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นชุด ที่9นะครับ มี31 ดวง ราคาประเมินนะ ครบชุดนะฮะ31 ดวงนี้ราคาอยู่ 5,000 บาท นะครับ ครบชุดอยู่กับ 5,000 บาท นะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าพิมพ์ที่ประเทศไหนนะครับ แต่รู้ว่ามีทั้งหมด31 ดวง นะครับส่วนดวงที่10นะชุดที่10เนี่ยผมไม่รู้ว่าออกมีทั้งหมดกี่ดวงนะครับ ถ้าใครรู้ก็ตอบมาบ้างนะครับนะ ชุดที่10นะครับก็ยังมีราคานะเป็นสแตมป์ที่หายาก ท้องตลาดก็หากันไม่ได้แล้วนะฮะ ก็ราคาก็เหยียบหมื่นเหมือนกันนะครับชุดนี้นะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ เก็บกันให้ดีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ โอกาสหน้าเราก็จะจัด นะมาให้อีกขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะฮะ ที่ได้ติดตามและได้ชมกัน สวัสดีครับ